นี่กลับเรียนถามท่าน จะไปปักปำว่าเขาใช้เงินไม่เป็นผลาญโน่นผลาญนี่เรียกว่าพวกเรา bad attitude ค่ะเขาแต่งตั้งหน่วยงานมาควบคุมเรื่องของงบประมาณการใช้เงินเขาเรียกว่าทักก้าหรืออะไรอ่ะมีใช่ไหมคะท่าน
เกลียดมาก มีครับ
แล้วเขาได้เงินไปจริงใช่ไหมคะผ่านตรงนั้นใช่ไหมคะ
คือคณะกรรมการที่ท่านอาจารย์ว่าเนี่ยนะเป็นคณะกรรมการที่เหมือนดูภาพรวมของซอฟต์พาวเวอร์เสร็จแล้วก็โดยมีหัวการประชุมคือท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็
หัวก็เป็นหัวเดิม
จะเห็นชอบปั๊บเสร็จแล้วก็จะเริ่มกระจายงบให้หน่วยงานต่างๆตั้งงบมาผ่านคณะกรรมการชุดนี้เนื่องจากคณะกรรมการชุดนี้ไม่ได้เป็นหน่วยงานภาครัฐเป็นแค่คณะกรรมการซึ่งไม่ได้เป็นนิติบุคคลด้วยซ้ำไป
ไปเอามาจากไหนอ่ะ
ก็นายเป็นคณะกรรมการนี้มันเป็นคณะกรรมการที่แปลมาจากคณะกรรมการที่ยุคสมัยท่านประยุทธ์เป็นนายกและก็ตั้งคณะกรรมการในการขับเคลื่อนนโยบายยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็ปรับมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้แต่ว่าต้องนำเรียนอาจารย์ว่า คือซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย มันมี2กรณี ซอฟต์พาวเวอร์คืออินฟลูเอนเซอร์ มาดึง Product ดึงคนสัตว์สิ่งของให้มันดังขึ้นมาเช่น
ค่ะ
ลิซ่าไปซื้อลูกชิ้นปิ้ง
ใช่
นี่คืออินฟลูเอนเซอร์กับอันที่สองคือถ้าอีเวนต์มันเป็นที่มันเป็น
ลูกชิ้นดัง
influence ผมยกอย่างนะครับเช่นรายการอะไรเชฟกระทะเหล็ก แล้วมันก็มีการแข่งกันแล้วก็อะไรมีอะไรนะแล้วก็มันก็เกิดไอออนเชฟขึ้นมาแล้วเขาก็ไปเปิดร้านอาหารนี่ก็คือพัฒนาคนขึ้นมาชัดเจนนี่ยกตัวอย่าง
อ๋อเหรอ
ซึ่งประเด็นนี้นะฮะแต่สิ่งที่เราดูในตัวงบประมาณพวกนี้นะครับขอนำเรียนว่างบประมาณที่งบปี 68-69 ผมดูสัดส่วนนะครับ เน้นอีเวนต์เนี่ยนะครับประมาณ 40% ละ
อืม
จัดอีเวนต์ kick off มาตบมาเปิดเข้ามานั่งเป็นประธานเปิดแล้วปุ๊บปุ๊บมาแล้วก็แสดงปิด job ประมาณ 4 โมงเย็นเก็บบูธ
ได้เงินไปคือ
ก็
เขาไม่เรียกอีเวนต์อาจารย์อีไม่เว้น
เนี่ย นี่ 40% นะครับ ฮะนะครับ
คือมันกินหมดไง
แล้วก็อีกประมาณ 19-20% อบรมครับแต่อย่างที่อาจารย์พิสิทธิ์ว่ามันอบรมแล้วเนี่ยมันอบรมและเอาไปต่อยอดจริงหรือเปล่า
วัดไม่ได้
มันประเมินไม่ได้เช่นผมนำเรียนอาจารย์ว่าอย่างเช่นผมมองอย่างที่การจัดอีเวนต์เอาเนี่ยเอาแค่ มีการแสดงสินค้าที่เมืองทองธานีก็แล้วกัน
เนี่ยดู splash
นะฮะ
ค่ะ
ก็ได้ splash ก็ได้
แล้วก็ การจัดแล้วก็บอกว่าใช้งบประมาณ300 ล้าน มีคนมาซื้อของประมาณ 5,000 ล้าน
อืม
ผมก็ไปเช็คว่าไอ้ 5,000 ล้านนี่มันดูยังไงก็คือผมไปหรือว่าอาจารย์มาออกบูธ ผมก็มาถามอาจารย์ว่าที่อาจารย์มาออกบูธ5 วันเนี่ยอาจารย์ขายได้เท่าไหร่ สมมติอาจารย์อาจจะขายได้ประมาณ100,000แต่อาจารย์กลัวว่าคราวหน้าเขาไม่เชิญอาจารย์มาออกบูธอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ขายได้ 300,000 เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขที่มันจับต้องไม่ได้เลย
ค่ะ
ผมเคยเสนอว่าถ้ามันจัดอีเวนต์แบบนี้นะครับคุณทำคูปองดิถ้าใครมาซื้อของคุณเนี่ยต้องเอาคูปองมาแลกแล้วก็จัดมามันจะเป็นตัวเลขที่มันประเมินชัดเจนเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขแบบนี้จริงไงซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดคืองบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ